หก กันยายน หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง อาลัยแด่ วิลเลียม แมคคินลีย์ บทเรียนแห่งความกล้าหาญและการเปลี่ยนแปลง เมื่อวันที่ หก กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยเอ็ด ประธานาธิบดีแมคคินลีย์กำลังจับมือกับประชาชนในงาน Pan American Exposition เขาเชื่อในพลังของการเข้าถึงคนธรรมดา แต่ความเชื่อนั้นกลับกลายเป็นจุดอ่อน เมื่อลีออนโชกอส ชายหนุ่มผู้สิ้นหวังจากวิกฤตเศรษฐกิจ ยิงเขาด้วยแรงบันดาลใจจากลัทธิอนาธิปไตย แม้ถูกยิง แมคคินลีย์ยังห่วงใยภรรยาป่วย ระวังตอนบอกเธอ คำพูดสุดท้ายที่แสดงถึงหัวใจของผู้นำที่แท้จริง เขาเสียชีวิตหลังติดเชื้อ แปด วัน แต่มรดกของเขาคือการเกิดของ Secret Service และยุคปฏิรูปใหม่ บทเรียน ความกล้าหาญในการเข้าถึงประชาชนอาจมีความเสี่ยง แต่มรดกของผู้นำที่แท้จริง คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังจากพวกเขาจากไป